ครับกับสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องของเซียนนาดีสุขุสุคนนะครับ รอบนี้ก็มาตามอีกครับลาวพัฒนา บ่าวแหลมพารวยหรือว่า เซียนป่าตันนะครับเด้อเพิ่นโยกใหญ่ที่เพิ่นแล้วซื้อเพิ่นแล้วนะครับ <laughs> ใหญ่บ้านเลขที่บ่บ่าวแหลม
พี่น้องเพิ่นถามครับถามว่าช่องเซียนป่าตาลมีบ่ก็เลยว่าเอาจั่งซี้เปลี่ยนเป็นเอาชื่อเจ้าของเลยคือบ่าวแหลมพารวยบ่ต้องเอาฉายานะครับ
ครับ
ครับ
เอา
ครับสวัสดีครับก่อนครับบ่าวแหลม
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผมเพราะว่าป้าตาลเขาจะปั๊มหมดแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ย้ายที่แล้วแล้วว่าเป็นที่บ่าวแหลมเอาครับผมมื้อนี้ว่าสิมาตามแนวทางลาวพัฒนา
ครับ
เป็นได้งวดที่แล้วลาวพัฒนา
ครับลาวพัฒนางวดที่ผ่านมากอะ
บ่าวแหลม อ่ะมาเบิ่งตัวอย่างนำเนี่ย
ผมมาโซ่นะครับ
เบิ่งตัวอย่างกันครับผม
อ่ะครับผม เอางวดที่ผ่านมาของบ่าวแหลมนะครับ
ครับ
พี่น้องให้มาสี่คู่สี่หางนะครับ ให้วิ่งหกกับเจ็ดเขาเลขวิ่งนะครับเขาเลขวิ่ง
ครับเขาเล็กวิ่งครับพี่น้องครับเขาที่เจ็ด
นะจับคู่เน้นเจ็ดสามบ่เขานะครับ
ครับ
สรุปแล้วของบ่าวแหลม
หลุดครับพี่น้องครับเขา
เลขวิ่ง
รุดแตะว่าเลขวิ่ง
แต่เลข
เจ็ดนะ
เน้นๆครับ
เขาเลขวิ่ง
เจ็ดตรงๆคือคือเจ็ดลางนะครับเจ็ดศูนย์ลาง
ครับ
เอางวดนี้พี่น้อง เอฟ ซี มาตามกันต่อว่า อ่าบ่าวแหลมจะให้ตัวใดกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จับตาเบิ่งกันดีเด้อพี่น้องเด้อ กับงวดประจำวันที่วันที่เท่าไหร่บ่าวแหลม
วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดครับผม
กับสามเดือนอ่ะมาเบิ่งกันครับพี่น้อง
จันทร์ที่สามเอ็ดหวยรัฐบาลไทยออกวันที่ใด
มือเดียวกันครับ
บ่
ครับ
อืม
ครับออกวันเดียวกัน
แปลว่า หวยไทยไปใส่หวยลาว
ครับ
รัฐบาลไทยไปหารัฐบาลลาวอยู่นี่ซั่น
เข้ามาเบิ่งนำกันครับพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาครับ วันจันทร์
ทำง่ายว่าบาดนี้
จันทร์ที่สามสิบเอ็ด
อืม
กรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกครับผม
สิเอาไปฮอดไสแล้วบ่มันลืม
เขียนเสร็จแล้วไหมไฟคันเด้อ
ครับ
ไฟคัน เพราะแล้วลงมาไฟคัน
ลาวพัฒนาครับพี่น้อง บ่าวแหลมพารวยครับผม ครับวันนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่กำลังติดตามรับชมเบิ่งอยู่เด้อพี่น้องครับอย่าลืม เอาตัวเลขแนวทางไปพิจารณากันเบิ่งครับผม
เรียกรับห้าร้อยกว่า
บนล่าง
บนล่างวิ่งรูด
วิ่งรูดครับผม
ครับ
ครับ
อันวิ่งรูดนี่คือคือเป็นลาวพัฒนาเนาะ นะวิ่งรูดไทยกับพ้องกัน
ครับ
นะครับพี่น้อง
บนล่างวิ่งรูดห้ากับสอง
ครับ ครับห้ากับสอง โอ้อย่าถอยแห้งได้สิเหยียบอีหลาด้วยนะ
โอ้ไม่อีกแล้วเก้าเก้า
ออกแน่นอนงวดนี้พี่น้อง
มาบอกตะเลขกัน
ก็บอกตะเลียก นกเลี้ยงไว้
สอง
ครับเด่นสองรองห้าครับพี่น้อง
กราฟคือขึ้นมามื้อนี้เนาะ ดีใจเด้อคันกราฟขึ้น
ครับสำหรับตัวเลขจับคู่กับมาเบิ่งกันครับผม
ห้าแปด
ห้าแปด
ห้าเก้า
ห้าเก้า ห้าศูนย์
สองแปด
สองแปด สองเก้า สองศูนย์
อ๋อเน้นๆสองศูนย์พี่น้องกัน
ครับผม
ครับเน้นคู่เดียวนะครับ
สำหรับตัวเลขนะครับกะเน้นให้ครับผม
ทาสีไง
เน้นให้คู่เดียว ครับ
เอาสีนี่
สีมันบ่นี่
ครับคู่เดียว
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็แคปหน้าจอไว้พร้อมเลยนะครับ ให้บ่าวแหลมเป็นผู้บรรยายเราจบคลิปเลยครับรอบนี้
สีนี่คือช่วงเปียกแห้ง ฮะ ชัดกันเนาะครับพี่น้องครับผม ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาครับพี่น้อง วันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลาวพัฒนา
ครับ
บ่าวแหลมพารวยครับผม ครับสำหรับบนล่างครับพี่น้องวิ่งรูดเด่นสองรองห้าครับสำหรับตัวเลขจับคู่ครับผม เด่นให้พี่น้องสองศูนย์ตัวเดียวครับผมเน้นๆเลยครับขอให้พี่น้องครับผมโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนครับสำหรับตัวร่องครับพี่น้องก็มี ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ สองแปด สองเก้าครับพี่น้อง ครับสำหรับงวดนี้ครับพี่น้องก็ให้ทั้งหมดครับผมหกหางหรือหกคู่เนาะพี่น้องครับสำหรับตัวเลขครับผมครับสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาครับผมครับงวดนี้ครับมีความเป็นไปได้สูงเลยพี่น้องครับ เนื่องด้วยหลายสูตรเอามา คำนวณเบิงครับผมตัวที่เด่นสุดก็คือศูนย์ครับผมตัวที่เด่นสุดคือศูนย์ครับ
ครับ
สำหรับเลขสองนี่ก็ครับถือว่าเด่นมาหลายสูตรเลยครับมีโอกาส ที่ สองศูนย์นี่จะมาครับผม เต็มๆเลยแหละครับผม ครับตัวที่ผู้เขียนนี่เว้าได้บ่เนาะ
ตัวใดล่ะครับ
ก็คือมีความรู้สึกว่าเลขสองศูนย์นี่ จะเป็นเลขบนครับพี่น้อง ครับเป็นเลขบนของเลขลาวพัฒนาเฮาครับผม
เขียนไว้ข้างล่างนี้เขียนกัน
ครับ ครับสำหรับเลขล่างนี่ครับผมคิดว่าจะเป็นเจ็ดแปดครับผม
ครับเขียนไว้โลด
ครับ
เขียนไว้โลดครับบ่าวแหลม
สำหรับล่าง เขียนได้เนาะ
มันมันบ่หลายคู่ดอก
เออ
เพราะมันตัวเดียวนะครับ
เขียนไว้โลด เขากระเทียมมันมา
ครับ
กัน
ครับเป็นตัวกันไว้ให้ก็ได้ครับผม
เอามีโกนว่าเขาจะว่า
ไม่ทวงเลยทวงจัง
มาล่างบ่ครับ
คิดว่าครับผมตามสูตรที่คำนวณเนาะครับเนาะครับ
ครับก็แคปหน้าจอไว้สักก่อนเด้อพี่น้องเฮาแคปไว้พร้อมเลยครับให้บ่าวแหลมบรรยายไปพร้อมครับ
ครับ ครับเพราะว่า ถ้าตัวกันมาแบบนี้พี่น้องครับผม
ยังสอนเป็นห้องกันนะ
หวยตัวนี้สามารถออกได้ถึงศูนย์สองแล้วก็สองศูนย์ครับตามสูตรมันจะมีสูตรโบราณเป็นสูตรเลขกำลังวันพี่น้อง
ครับ
ครับ หลักศูนย์นี่มีมีศูนย์สองหลักสองมีสองศูนย์ดังนั้นเวลาออกนี่สามารถที่จะเป็นได้ทั้งสองตัว ครับ
เป็นตัวกลับก็ได้
แม่นครับเวลาพี่น้องไปจับเลขสามตัวสี่ตัวต้องครับผมกะเจ็ดแปดครับพี่น้องเจ็ดแปดสองศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สอง
ครับผม
ครับกับกันไว้นำครับเจ็ดเจ็ดแปดครับผมเป็นเลขครับ
มันคือว่าเจ็ดเก้า บ่ ตัวกัน
ครับผมทุกกันเป็นเลขเจ็ดแปด
เจ็ดเก้านกเอ่อนกเขาสว่าบอกดอก
ครับ
ครับผมอ่ะ
<laughs>
ครับหน้าจอจะชัดเรียบร้อยแล้วขอบคุณขอบคุณ
ครับผม
อ่าบ่าวแหลมไทยครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ผม
ครับขอบคุณคุณครับเบ้าแหลมครับ
ครับ ครับผมขอให้พี่น้องโชคหมานทุกผู้ทุกคน
ครับ คลิปนี้เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนเด้อครับ เด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ครับ สวัสดีครับ